ชมลานหิน นะครับ ชมผาหินสวยนะครับ ผาหินตามธรรมชาตินะครับเนาะ อันนี้ทางลงเขานะครับเนี่ยก็จะเป็นทางลงเนาะ เป็นชะง่อนเทิบผาหินนะครับ นี่เป็นเทิบหิน เป็นชะง่อนผาหินนะครับ เป็นที่หลบฝนหลบแดดได้เป็นอย่างดีเนาะ อันนี้จะมีเส้นทางหนึ่งนะครับ ลงไป ลงไปข้างล่างเนาะ ก็เป็นเส้นทางของ นะครับพานป่าเนาะเนี่ยนะครับ เป็นเทิบผาหินนะครับ เป็นหน้าผายาวไปประมาณ สองถึงสาม กิโลนะ บรรยากาศก็จะเป็นธรรมชาตินะโอ้ตรงนี้มีเถาวัลย์ด้วยนะครับ เป็นผาหินนะครับ